ว่าไงคะแม่ขา
แม่มีเรื่องจะบอกลูก
บอกมาได้เลยค่ะมีอะไรคะ แม่ แม่มีอะไรแม่ก็บอกหนูสิคะ
แม่กำลังจะมีใหม่
แม่จะมีใหม่
เออ เออ
ขอบคุณนะครับมารับถึงหน้าประตูเลยนะฮะ
เออ เจ็ด
สวัสดีครับ
เรียกพ่อสิลูก แม่บอกให้เรียกพ่อ แม่บอกให้เรียกพ่อ
แม่
เรียกพ่อสิลูก
แม่ทำไมแม่ทำอย่างนี้กับหนูอะคะ แม่ไม่รักหนูแล้วเหรอ ฮะ ถึงหนูเป็นแบบนี้หนูไม่ได้เป็นผู้ชายให้แม่ทำไมแม่ไม่รักหนูแม่ไม่รักพ่อแล้วเหรอแม่คะ
แม่บอกให้เรียกพ่อ
หนูไม่เรียก
เจ็ด เรียกพ่อ
มันจะไม่มีใครมาแทนที่พ่อของหนูได้
เรียกพ่อ
หนูไม่เรียก
เรียกพ่อ
หนูไม่เรียก
เฮ้ยเออคุณครับ ใจใจเย็นๆก่อนก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าเขาไม่เรียกก็ไม่เป็นไรครับ ผมจะอดทนรอเขา
ให้ตายยังไง หนูก็ไม่วันเรียกคุณว่าพ่อ
นางโลกไม่รักเลยเรียกพ่อ
หนูไม่เรียก
เรียกพ่อ
มันดียังไงแม่หนูไม่เรียกหรอก
แม่บอกให้เรียกพ่อ
หนูไม่เรียกหนูมีพ่อแค่คนเดียวหนูไม่เรียกมันว่าพ่อ
เจ็ด เรียกพ่อ
หนูไม่เรียก
เรียกพ่อ
ได้ แม่อยากให้หนูเรียกพ่อ หนูก็จะทำตามที่แม่
ดังๆเรียกพ่อดังๆดังๆเร็ว
แม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับหนูแบบนี้ แม่ไม่มีสิทธิ์
เจ็ด เรียกพ่อบอกให้เรียกพ่อเขาจะไปแล้วเนี่ย
พ่อพอใจยังคะ
พ่อใจอะไรอะฮะ
ก็เขาจะมาแทนที่พ่อของหนูอะ
แทนที่บ้าอะไรล่ะ ไปเรียกพ่อมา นายธนาคารเขาจะให้เซ็นกู้บ้าน บ้าปะเนี่ย
นี่เซ็นบ้านถึงก็ต้องร้องห่มร้องไห้ตบตีกันขนาดนี้เลยครับเนี่ย ผมไม่คิดว่าบ้านคุณจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้หรือว่าที่บ้านเรียนการแสดงหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ
นะฮะ
ที่แม่ให้เรียกพ่อคือคือให้หนูอะไปตามพ่อ
เออไปเรียกพ่อมาเขาจะเซ็นกู้บ้านเขามีเวลาให้นิดหน่อยดิบ่ายโมงเขาไปแล้วเนี่ย
เอ้าแล้วที่แม่บอกว่าแม่จะมีใหม่คือ
บ้านใหม่แถวสะพานใหม่ไง โอ้ยคืออะไรมึงดูโวยวายมากเลย
หนู ก็หนูเข้าใจผิดอะนึกว่าให้แม่ให้เรียกเขาว่าพ่อพ่อ
ไปเรียกพ่อมา
ก็นึก
มาเซ็นสัญญา
ก็นึกว่าแม่จะมีผัวใหม่ไงสิ
ไม่ไม่หรอกครับ